มีคำถามน่าคิดนะคะว่าเอ่อ เอ ไอ กับ Cloud เนี่ยจะเป็นคู่หูขับเคลื่อนเศรษฐกิจแห่งอนาคตจริงหรือเปล่าคะ คือเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่า เอ ไอ เนี่ยปฏิวัติโลกไปเยอะมาก แต่เหมือนมีอีกเทคโนโลยีที่ทำงานคู่กันไปเงียบๆ แต่สำคัญมากก็คือ Cloud นี่เอง
ครับ ใช่เลยครับ
แล้วก็มีแนวคิดสำคัญที่คุณดาวเซนทองจาก Tencent พูดไว้ในงาน Singapore FinTech Festival สองพันยี่สิบสี่ ก็น่าสนใจมากว่า สองอย่างนี้มันแยกกันไม่ออกเลย เป็นหัวใจของเศรษฐกิจดิจิทัล
อืม ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ถึงสำคัญ แล้วก็มีโอกาสอะไรซ่อนอยู่บ้างนะคะ
ต้องบอกว่าคลาวด์นี้จริง ๆ ประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงหลังนี่คือโตเร็วมาก ๆ ผู้บริการรายใหญ่ ๆ อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Google Cloud Microsoft Azure เนี่ยเอ่อมีการคาดการณ์กันว่ามูลค่าตลาดรวมอาจจะทะลุ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปีหน้าเลยนะครับ
โอ้โหหนึ่งล้านล้าน
ครับ แล้วคือสิ่งที่เปลี่ยนไปคือคลาวด์มันไม่ใช่แค่โกดังเก็บข้อมูลออนไลน์แบบเดิมๆแล้ว แต่มันกลายเป็นเหมือนรากฐานสำคัญที่ยืดหยุ่นมากๆ แล้วก็ทรงพลังสำหรับนวัตกรรมเกือบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ที่ต้องการพลังประมวลผลแบบมหาศาล
ค่ะ
อืม หรืออย่างการสตรีมมิ่งวิดีโอชัดๆ บล็อกเชน หรือแม้แต่เทคโนโลยีอนาคตอย่างควอนตัมคอมพิวเตอร์ก็ต้องพึ่งพาคลาวด์ทั้งนั้นครับ
ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ ก็คงเป็น Tencent เองเลยนะคะ จากที่เริ่มด้วยแอปส่งข้อความ แล้วก็กลายมาเป็นผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ได้ มีกรณีที่น่าสนใจที่ว่า Tencent ช่วยธนาคารปรับโครงสร้างพื้นฐาน โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Cloud Native อันนี้มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหม
อ๋อ Cloud Native คืออย่างนี้ครับ มันเป็นแนวทางการสร้างแล้วก็บริหารจัดการแอปพลิเคชัน ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมคลาวด์ให้ได้มากที่สุดเลย เน้นความยืดหยุ่น ปรับขนาดได้เร็ว แล้วก็อัปเดตได้โดยไม่กระทบระบบหลักครับ
อืม อืม
ซึ่งกรณีของธนาคารที่ Tencent เข้าไปช่วยเนี่ย ก็ทำให้ลดต้นทุนโครงสร้างพื้นฐานเดิมๆ ไปได้เยอะมาก แล้วก็เพิ่มความเร็วในการออกบริการใหม่ๆ สู่ตลาดได้ชัดเจนเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างมาเพื่อคลาวด์โดยเฉพาะเลยเนาะ แล้วถ้าเชื่อมกลับมาที่ เอ ไอ ที่เราคุยกันตอนแรกล่ะคะ
ครับ ในมุมมองของ Tencent แล้วก็ผู้ให้บริการรายใหญ่อื่น ๆ นะครับ คลาวด์นี้คือแพลตฟอร์มที่เอ่อจำเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับการพัฒนาแล้วก็ใช้งาน เอ ไอ ลองนึกภาพตามนะครับ การเทรนโมเดล เอ ไอ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ เนี่ย ต้องใช้พลังประมวลผลมหาศาลในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วพอเทรนเสร็จก็อาจจะไม่ต้องการมากเท่าเดิม
ค่ะ ใช่ใช่
การที่คลาวด์มันมีความยืดหยุ่นหรือ elasticity เนี่ย ให้เราปรับเพิ่มลดทรัพยากรได้ตามต้องการ รวมถึงมีบริการฮาร์ดแวร์เฉพาะทางอย่างพวก จี พี ยู หรือ ที พี ยู ให้เช่าใช้ได้อีก นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้การพัฒนา เอ ไอ มันเป็นไปได้จริงในวงกว้างขึ้น
อืม
การที่ Tencent เขาลงทุนสร้าง Availability Zones หรือ เอ แซด มากกว่า ยี่สิบหก แห่งทั่วโลกโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ย ก็สะท้อนความมุ่งมั่นตรงนี้เลยครับ
Availability Zones ที่ว่านี่มันสำคัญยังไงล่ะคะ ใช่ศูนย์ข้อมูลหรือเปล่า
ใช่ครับ เอ แซด คือศูนย์ข้อมูลหรือ Data Center ที่แยกขาดจากกันทางกายภาพ และก็โครงสร้างพื้นฐานเลยครับ อาจจะอยู่ในเมืองเดียวกัน แต่คนละตึกหรือคนละโซนพลังงานไปเลย หมายความว่าถ้า เอ แซด หนึ่ง เกิดปัญหา เช่นไฟดับ หรือภัยธรรมชาติ อีก เอ แซด ก็ยังทำงานต่อไปได้ปกติ การมีหลาย เอ แซด ในภูมิภาคเดียวเนี่ย ก็ช่วยให้ระบบโดยรวมมีความเสถียรสูงมากๆครับ ลดความเสี่ยงที่บริการจะล่มไปพร้อมกันหมด
โอเคค่ะ นั่นคือการเตรียมพร้อม แต่ถ้ามองในแง่ร้ายที่สุดเลยนะคะ ถ้าเกิดเอ่อระบบคลาวด์ของผู้บริการรายใหญ่ ๆ มันเกิดล่มขึ้นมาจริง ๆ ผลกระทบมันจะกว้างขนาดไหนคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และผู้บริการก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆเหมือนกัน การรับมือหลักๆ ก็คือการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานที่ทนทาน แล้วก็ยืดหยุ่น อย่างที่เล่าไปคือมีศูนย์ข้อมูลหลายแห่งหลาย เอ แซด
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับ ยังมีกลยุทธ์ที่องค์กรต่างๆ เอามาใช้เสริมความแข็งแกร่งอีก ก็คือ Multi Cloud
Multi Cloud
ครับ คือการเลือกใช้บริการคลาวด์จากผู้ให้บริการหลายๆ ราย เพื่อกระจายความเสี่ยง ไม่พึ่งพารายใดรายหนึ่งมากไป แล้วก็มี Hybrid Cloud ด้วย คือการผสมผสานระหว่างการใช้คลาวด์สาธารณะหรือ Public Cloud กับระบบคลาวด์ส่วนตัว Private Cloud หรือแม้แต่ On-premise ของตัวเอง
อ๋อ เพื่อควบคุมข้อมูลสำคัญสำคัญ
ใช่ครับสำหรับข้อมูลหรือแอปพลิเคชันที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุดเป็นพิเศษ ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์พวกนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ช่วยจัดการความเสี่ยงปัจจุบัน แต่ยังการเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายในอนาคตด้วย อย่างเช่นการมาของ Quantum Computing
ควอนตัมคอมพิวเตอร์นี่นะคะ ที่ว่ามันแรงมาก
ครับ ซึ่งมันมีศักยภาพพอจะทำลายระบบการเข้ารหัสข้อมูลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ได้เลย การมีสถาปัตยกรรมแบบ Multi Cloud หรือ Hybrid Cloud เนี่ย ก็อาจจะช่วยให้องค์กรปรับเปลี่ยนไปใช้มาตรฐานการเข้ารหัสที่ทนทานต่อควอนตัมได้ยืดหยุ่นขึ้นในแต่ละส่วนของระบบครับ
ฟังดูแล้วแนวทางของ Tencent เนี่ย ก็ไม่ใช่แค่การขายพื้นที่บนคลาวด์เฉยๆ เนาะแต่เป็นการสร้างเหมือนระบบนิเวศทางเทคโนโลยีที่ครบวงจรเลยทำงานร่วมกับพันธมิตร สร้างโซลูชันเฉพาะทางให้ลูกค้า อันนี้ก็สะท้อนว่าเขาเข้าใจตลาดแล้วก็ความท้าทายในอนาคตด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ
ถ้าสรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะว่า เอ ไอ กับ Cloud เนี่ย คือพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคต ที่ต้องทำงานคู่กันจริง ๆ แยกกันไม่ได้เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแล้ว แต่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจ แล้วก็วิถีชีวิตเราไปเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เส้นทางข้างหน้าของเทคโนโลยีทั้งสองอย่างเนี่ยผมว่ามันเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น แล้วก็โอกาสใหม่ๆ ที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่ สตาร์ทอัพ หรือแม้แต่นักพัฒนาอิสระ คือมันเป็นยุคแห่งการสร้างสรรค์จริง ๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลแล้วก็พลังประมวลผลครับ
น่าคิดต่อนะคะว่านอกเหนือจากคู่หู เอ ไอ กับ คลาวด์ แล้วเนี่ย มันจะมีการทำงานร่วมกันของเทคโนโลยีเกิดใหม่อื่น ๆ อะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะยังมองข้ามไป แต่ว่ามันกำลังค่อยๆ ก่อตัว แล้วก็อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมต่างๆ ในแบบที่เราคาดไม่ถึงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ